เมื่อนั้น ชมจันทร์กัลยา มารสี อยู่ด้วยยายตาได้5 ปี ยากแค้นแสนทวีทุกเวลา
ครูวิภาคำว่ากัลยาแปลว่าอะไรครับ
ผู้หญิงหรือหญิงงาม
แล้วมาราศีล่ะครับแปลว่าอะไร
ผู้หญิงหรือหญิงงาม
เอ๊ะทำไมคำว่าผู้หญิงมีหลายคำจังล่ะครับ
คำหลายคำที่มีความหมายเหมือนกัน เราเรียกว่าคำพ้องความ
แล้วคำพ้องความเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะครับครูวิภา
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ปะ ไปดูกันค่ะ ครั้นคำตักน้ำตำข้าว ครั้น นี่ก็สวย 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 อันนี้ยิ่งสวย สวยไปหมดเลย
ครูวิภา นอกจากคำว่าดอกไม้แล้วอ่ะ มีคำไหนที่มีความหมายว่าดอกไม้อีกไหมอ่ะ
มีสิ คำที่มีความหมายว่าดอกไม้มีตั้งหลายคำนะ อย่างเช่น มาลี บุปผา บุพชาติ บุหงา โกสุม ผกามาศ
อืม อย่างเงี้ยเขาเรียกคำชนิดไหนอะครูวิภา
คำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่เขียนและก็อ่านออกเสียงแตกต่างกัน เขาเรียกว่าคำไวพจน์ บ้างก็เรียกว่าคำพ้องความนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยบัวสวยจังเลย มีหลายสีด้วย มีทั้งสีม่วงอ่อน สีชมพู สีแดง สีขาวก็มี
ครูวิภาครูวิภา บัวมีคำไวยพจน์ไหมอ่ะ
มีสิคะ คำไวยพจน์ของคำว่าบัวก็คือ ปทุม อุบล จงกล นิลุบล สัตตบงกฎ นอกจากบัวจะสวยงามแล้วนะคะ บัวยังได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งไม้น้ำ ดังนั้นบัว อยู่ใน น้ำไงคะ คำไวยพจน์ของคำว่าน้ำก็คือ ทาน ทารา ชลที ชลาลัย ชลาใส อาโป
เราจะนำคำไวพจน์ไปใช้ประโยชน์ยังไงครับครูวิภา
เราก็นำไปใช้ในงานเขียนประเภทต่างๆได้ค่ะ ทั้งงานเขียนกลอน วรรณคดี และวรรณกรรม ที่สำคัญนะคะ คำไวยพจน์ยังแสดงถึงความงดงามทางภาษา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของภาษาไทยของเราด้วยนะคะ ยังไม่จบนะ ขออีกนิดนึง เราเป็นคนไทยอย่าลืมใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยนะคะ
Okay.
ฉันรักภาษาไทย ฉันภูมิใจได้อ่านเขียน สื่อสารไม่ผิดเพี้ยน สนทนาประสาไทย คำพ้อง คำควบกล้ำ ช่วยตอกย้ำให้เข้าใจ เอกลักษณ์อันยิ่งใหญ่ ภาษาไทย ภาษาชาติ ศึกษาให้แตกฉาน ทั้งกลอนการภาษาศาสตร์ ฝึกฝนอย่าได้ขาด ให้เปรื่องปราดเราคนไทย เขียนอ่านสื่อสารชัด ให้เจนจัดร่วมสมัย โชคดีที่เป็นไทย ดำรงไว้ให้ยั่งยืน